เราไปดูเรื่องราวของสองสามีภรรยาค่ะเขายอมทิ้งเงินเดือนแสนนะคะหันมาเปิดร้านอาหารค่ะบรรยากาศได้เรียกว่าสุดชิลกันเลยทีเดียวนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะก็ไปชี้เป้าร้านอร่อยเมนูอาหารแปลกสุดแซ่บนะคะให้กับชาวโคราชเนี่ยได้ ติดตามแล้วก็ไปร่วมชมร่วมชิมกันนะคะที่ร้านครัวแซ่บสะอื้นค่ะอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองนี่เองกับเมนูที่ไม่เหมือนใครนะคะก็คือกระเพราน้ำตับโคราชน้ำตับโคราชทอดพร้อมด้วยเมนูตำและยำสารพัดค่ะที่บอกได้เลยว่ารสชาติแซ่บนัวจนมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ นางสาวพรณพันธ์สังตะคุค่ะอายุ 39 ปีชาวอำเภอปักธงชัยและนายกฤษพุทธจันทึกอายุ 42 ปีเป็นชาวกรุงเทพมหานครเขาเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านครัวแซ่บสะอื้นค่ะที่ตั้งใจตั้งร้านให้มีบรรยากาศแคมปิ้งคล้ายๆกับพื้นที่ธรรมชาติที่อยู่ในชนบท แวดล้อมด้วยดอกไม้ต้นไม้บ่อน้ำจัดสถานที่แบ่งที่นั่งเป็นซุ้มๆนะคะเป็นแพกลางน้ำโต๊ะสนามแบบแคมปิ้งกลางสวนเหมือนจำลองเอาบรรยากาศชนบทมาตั้งไว้ในใจกลางเมืองโคราชเนี่ยนะคะ โดยนางสาวพรณพันธ์เนี่ยเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ตนมีอาชีพเป็นนักออกแบบภายในของบริษัทแห่งหนึ่ง ตอนนั้นตนและสามีเงินเดือนรวมกันเนี่ยร่วมแสนบาทเลย แล้วก็ตัดสินใจยอมทิ้งรายได้ประจำที่มีเพื่อทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ ด้วยความที่มีใจรักและชื่นชอบในการประกอบอาหารจึงชวนแฟนออกมาเปิดร้านขายอาหารเนื่องจากรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ได้เป็นนายของตัวเองได้อยู่ใกล้พ่อแม่และครอบครัวไม่ต้องเดินทางไกล โดยเริ่มเปิดเป็นร้านส้มตำเล็กๆขายภายในหมู่บ้านค่ะต่อมาได้ต่อยอดขยายร้านขึ้นมาตั้งชื่อว่าร้านแซ่บสะอื้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา4 ปีแล้วนะคะ ไปดูเมนูเด็ดที่ไม่ซ้ำแบบใครก็คือเมนูกะเพราน้ำตับโคราชและเมนูน้ำตับโคราชทอดซึ่งน้ำตับนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับไส้กรอกค่ะแต่จะแตกต่างกันที่น้ำตับไม่มีข้าวและวุ้นเส้นเป็นส่วนผสม ทางร้านเลือกใช้น้ำตับที่ทำมาจากหมูนะคะเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนิยมสั่งกะเพราน้ำตับราดข้าวราคาเพียงจานละ50 บาท พร้อมกันนี้ยังมีเมนูตำ เมนูยำสารพัดเมนูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตำกุ้งสดวาซาบิตำแซลมอนตำแซ่บสะอื้นเคล็ดลับอยู่ที่น้ำปลาร้าสูตรเด็ดและการเลือกใช้วัตถุดิบที่ทางร้านคัดสรรเป็นพิเศษใส่ใจทุกรายละเอียดรสชาติแซ่บซีดเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเมนูเด็ดอีกนับร้อยเมนูสไตล์อาหารไทยและอีสานให้ได้เลือกลองชิมกันอีกด้วยนะคะ สำหรับบรรยากาศภายในร้านก็จะจัดโซนที่นั่งหลากหลายโซนค่ะในสไตล์แคมปิ้งนะคะซุ้มนั่งริมน้ำแพกลางน้ำเนื่องจากว่าเจ้าของร้านเป็นลูกชาวสวนค่ะอยู่กับธรรมชาติมา มีท้องทุ่งมีน้ำมีบ่อนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าที่รับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปสัมผัสธรรมชาติที่ไกลออกไปจากตัวเมืองที่ไหน อยากได้ฟีลแบบสวนบ้านสวนนะคะ ก็มีต้นไม้บ่อน้ำสามารถพายเรือเล่นได้ โดยไม่ต้องเดินทางออกไปนอกตัวเมืองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่เห็นเมนูอาหารแล้วนะคะ หรือว่าอยากจะไปทานเมนูเด็ดอย่าง กะเพราน้ำตับเนี่ยนะคะ ก็สามารถเดินทางไปชิมได้นะคะ ที่ร้านแซ่บสะอื้นค่ะ ร้านแซ่บสะอื้นตั้งอยู่ถนนสุรนารายณ์นะคะ เลี้ยวเข้ามาในปั๊มบางจาก ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะ ร้านจะหยุดทุกๆวันพุธค่ะ หรือว่าท่านใดขอไปดูในเพจก่อนนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ติดตามที่เพจ Facebook ครัวแซ่บสะอื้น หรือโทรศัพท์ได้ที่ 0969646353 หรือ 0874542443 นะคะ อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรา ไปบันทึกภาพอยู่นี้นะคะ ก็เป็นกะเพราน้ำตับ แล้วก็ยังมีน้ำตับมาด้วยนะคะ น้ำตับย่างก็มาให้ได้หลายท่านนะคะ ได้ร่วมชิมกันด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ไปได้ค่ะ